โอ้ scatter ตัวสุดท้ายต้องจอดกัดฟันเลยนะพี่ลิงเราจะไม่หวังว่ามันจะเข้านะ scatter มาทุกรอบเลยเหมือนอยากจะเข้าอุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงต้องจอดโอ้โอ้โอ้สุดยอดนะท่านผู้ชม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่กับพี่ลิงเจ้าเก่านั่นเองนะครับผม โอเคเป็นลิงเป็นลิงไงเป็นลิงอ่ะตอนนี้เราอยู่กันที่เกม Lucky Piggy หมูนำโชคนั่นเองนะครับผมโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะเราไปเริ่มต้นกันเลย let's go อ่ะตอนนี้เราอยู่กับทุน หนึ่งพัน บาทนะครับผม เราจะปรับ bet ไปที่สิบ บาทเหมือนเดิมนะ โอเค อ่ะเริ่มต้นด้วยสิบหมุนจัดไปฮะดูเชิงก่อนฮะ สิบหมุนแรกของเรา เป็นไงฮะอืม โอ้ทั้งไวทั้ง scatter นะโอ้ ไวเข้าตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ โอ้ scatter เขาโผล่โผล่โผล่นะ อ่ะตัว K โอเค อ่ะ โอ้วายสองตัวฮะคูณสองไปโอ้ อ่ะคูณสามตอนนี้ โอ้คูณสี่โอ้โห อ่าตอนนี้กำไรมาแล้วกำไรเริ่มมาโอ้ สี่ร้อยเลยฮะเมื่อกี้โอ้โห อ่ะ พี่เลี้ยงต้องเต้น โอ้เงินรางวัลไม่กะจบเท่าไหร่ฮะ โอ้ห้าร้อยห้าสิบสองบาทนะครับผมโอ้โหหมุนนี้ โอ้โห ถือว่าเข้าไวมากเลยฮะตอนนี้ตอนนี้กำไรเข้ามาเป็น สี่ร้อยกว่าบาทนะเกือบห้าร้อยโอ้ตัววายเข้าครับตัววายโอ้เปลี่ยนเป็น scatter โอ้ ขออีกหนึ่งตัวนะ อีกหนึ่งตัวมาไหมฮะ ล้นฮะใจเต้นตุบๆโอ้ย โอเค อ่ะอยากได้ลุ้นอีกใจเต้นตุบๆสามช่องขวาบน ไม่เข้าอีกแล้วอืโอเคได้คูณสี่ มาอีกไหม ช่องเดียว ไม่น่ามานะอืมไม่มาไป cover มาแทนอ่ะ ตัวคิวหายไปครับ อีกหนึ่งตัว เข้าเถอะเข้าเถอะนะโอ้ ไม่เข้าอีกแล้ว โอ้ โอเค เงินรางวัลได้เท่าไหร่ฮะตอนนี้ โอ้ ต้องเต้นแล้วต้องเต้นละมุยต้องเต้นละมุย โอ้ห้าร้อยนะเงินรางวัล super mega จบที่เท่าไหร่ฮะ โอ้เจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทโอเคโอ้โห โอเคนะฮะจากทุนพันหนึ่งตอนนี้ ทุนพันหนึ่งตอนนี้เป็นสองพันสองร้อยเก้าบาทแล้วนะครับผม โอเคผมจะลองเพิ่ม bet ไปที่ ยี่สิบแล้วกันนะฮะเพิ่มทีละสิบนะฮะ ไม่รีบครับเรื่อยๆ ไม่รีบร้อนนะฮะ อืม ดูนะครับทุนพันหนึ่งของเราจะไปได้ถึงไหนครับ ตอนนี้กำไรนะฮะตอนนี้กำไร โอ้ โอ้ scatter มาแล้วก็ไป โอ้ตัววายฮะ โอ้ตัววายสามตัว โอ้ตัววายอีกแล้ว ไม่รูปค้อนมันจะสามารถเปลี่ยนเป็น scatter ได้นะ ใช่ไหมนั่นน่ะ อ่ะ อืมสี่ร้อยสิบสี่ทุย <laughs> ดีใจจะลิ้นพันกันนะสี่ร้อยสี่สิบหกบาทนะฮะ โอ้เห็นไหมเห็นไหมค้อนเปลี่ยนเป็น scatter แต่ก็ไม่เข้านะฮะ โอ้ หมดไปอย่างรวดเร็วนะฮะ bet ยี่สิบของเรา เพิ่มไปที่สามสิบดูซิ อ่ะสิบหมุนจัดไปฮะ bet สามสิบบาท โอ้ตัว Q เข้า โอ้ตัว K กับ Y ฮะคูณสอง ไม่มี อืม combo หายเลย โอ้ยไม่ได้ combo โอ้ เงียบเหงาอะโอ้ย scatter มาแล้วก็ไป โอ้ scatter ตัวสุดท้ายต้องจอดต้องอืม กัดฟันเลยนะพี่ลิงเรา ไปตัวเดียวไม่มา โอ้ ไม่น่ามานะ ไม่คาดหวังผมจะไม่ผิดหวังนะ ผมจะไม่หวังว่ามันจะเข้านะ scatter ไม่หวังเฉยๆฮะเฉยๆ ไม่หวังฮะ ไม่หวังครับเฉยๆไม่หวังฮะ ไม่หวังเฉยๆไม่เข้าเหมือนเดิม ได้เท่าไหร่ครับตานี้ โอ้พันห้า พันหกแล้วนะโอ้โห โอ้ bet สามสิบบาทนะครับผมโอ้ แตกสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะ bet สามสิบบาท โอ้โห สุดยอดนะสุดยอด อืมแต่ scatter ยังไม่เข้านะ ไป cover โอ้ตัววายเข้าสามตัว โอ้ โอ้ย scatter เข้ามายั่วแล้ว scatter มายั่วเรา โอ้ย เท่าไหร่ฮะ โอ้หกร้อยแปดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะ โอเค อ่ะหมุนสุดท้ายอืมเงียบ เหมือนว่า scatter เขาอยากจะเข้าเรานะฮะแต่เขาน่าจะอยากให้เราเพิ่ม bet นะ เขาอยากจะเข้านะแต่ว่า เหมือนกับว่า ยังไม่พอนะเราต้องเพิ่มนะฮะโอ้เนี่ยนั่นไงเห็นไหม นั่นไงมาทุกรอบเลยเหมือนอยากจะเข้าโอ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงต้องจอดโอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ น่ะ โอ้เป็นไง combo เออคูณสี่อืมยังไม่หยุดนะยังไม่หยุด โอ้ คูณห้าครับผมตานี้ คูณหก เข้าสักที รางวัลก้อนโตเท่าไหร่ฮะ จบเท่าไหร่ฮะได้เยอะอยู่นะอันนี้ โอ้ยเงินรางวัล mega หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบครับโอ้ยสุดยอด อ่ะเรายังเหลือ scatter อีกนะครับหมุนฟรีแปดหมุนครับผมโอ้โหของฟรีไปรีรอฮะจัดไปครับ เออ เสียไปแล้วสองหมุนฮะสองร้อยสามสิบสอง คูณสี่ฮะโอ้ย โอ้คูณห้า โอเค เท่าไหร่ฮะตอนนี้ อ่ะหนึ่งพันแล้วนะผมโอ้เงินรางวัล mega หนึ่งพันหก พันเจ็ด พันแปด โอ้โหเงินรางวัล super mega ครับผมตอนนี้ ไม่เต้นไม่ได้แล้ว โอ้ยสี่พันสองร้อยหกสิบบาทโอ้โหสุดยอดแล้วผม เป็นไงฮะ ยังเหลืออีกห้าหมุน โอ้ยกระดิ่งเข้าคูณหกไป โอ้ยตัววายเพิ่มอีกโอ้ยเจ็ดร้อยยี่สิบบาท โอ้โห อ่ะหมุนสุดท้ายหมุนสุดท้ายละ อือไม่เข้าไม่เป็นไรฮะกำไรแล้วฮะโอ้โหมาดูฮะแปดหมุนของเรา ห้าพันสองร้อยสิบสองบาทนะครับผมโอ้โหสุดยอดนะท่านผู้ชม มาอีกห้าหมุนสุดท้ายฮะ เผื่อมีโอ้นั่นไงนั่นไง กำลังจะพูดว่าเผื่อมีลุ้นนะฮะโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ย อืม ไม่เป็นไร ตอนนี้กำไรแล้ว อืม ไม่ซีเรียสครับ เอ้ย ตัววายนะ คูณสี่ไปอีก โอ้โห ต้องหมื่นสามแล้วแหละ โอ้ คูณห้านะ อืม เก้าร้อยเก้าสิบสองบาท สุดยอดนะครับผม หมื่นสามพอดีนะตอนนี้ โอ้ สองหมุนสุดท้ายครับ อ่ะ ตัวคิวยังได้อยู่ สองบาท โอเค ไอ้หมื่นสามเหอะ โอ้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า อีกนิดเดียวก็จะหมื่นสามแล้วนะ ผมคิดว่าเราน่าจะลองเสี่ยงดูนะฮะ เพื่อเลขสวยๆ โอ้ ลดลงเรื่อยๆเลยนะ โอเค <laughs> โอ้ย โอ้ โอ้ ไหนไหนไหน หมื่นสามไหม หมื่นสามไหม คูณสอง โอ้ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลองดู ลองดู โอ้ย ให้ได้หมื่นสามนะฮะ ให้ได้หมื่นสาม โอ้ย เข้าเรื่อยๆ ให้ได้หมื่นสาม เข้าเรื่อยๆ ให้ได้หมื่นสาม โอ้ย มาเรื่อยๆนะ คูณห้าแล้ว โอ้ ยังไง หมื่นสามแล้ว โอ้โห โอเคครับผม เออ เงินรางวัลรวม สี่ร้อยห้าสิบแปด บาท โอเค ผมพอใจแล้วฮะ ตอนนี้ จากทุนพันหนึ่งนะครับ แตกเป็นหมื่นนะครับผม จากทุนพันหนึ่งตอนนี้เป็น หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะครับผม ท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอดเลยฮะ ตอนนี้ scatter ก็เข้าสมใจอยากฮะ เกมนี้ถือว่าโอเคเลยฮะ เป็นไงฮะ เกมจากเว็บตรงมันดีงี้นี่เองนะครับผม อ่ะ ยังไงก็ ผม ผมอิ่มแล้วฮะ ตอนนี้ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามคอยรับชมคลิปของเรานะครับผม ยังไงก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ